สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วครับชม ในคลิปนี้จะเสนอสูตรฮานอยนะคะ ของงวดวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567ท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะท่านผู้ชม จะไม่ให้เบิ่งเลยนะคะ งวดนี้จะเสนอสูตรของแม่ริมโขงแล้วก็สูตรของเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณากันคือเก่านะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันศุกร์นะคะ สดสดร้อนร้อนๆนะคุณผู้ชม สูตรแม่ริมโขงฮานอยกับเวียดให้ผิดหวังคือเก่านะคุณผู้ชม แตกตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะเมื่อวานนี้น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือ06นะคุณผู้ชม 06 ตัวนี้มาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะ พอมาหอดฮานอย VIP นะคุณผู้ชม เลขที่ออกคือ551นะคะ จัดให้ 541 เกือบ 3 ตัวแตกน้องชม แต่ว่าเลข 2 ตัวโตเน้นมาเต็มๆคือเก่าน้องชม เน้น1551 ตัวนี้นะคะน้อย VIP ปังอีกแล้วน้องชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานหลายๆนะคะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมาให้พิจารณาแล้วคุณผู้ชม ในมื้อนี้นะคะ จัดชุดให้ ชุดเต็มคือเก่าน้ำชมมื้อนี้ สูตรแม่ริมโขงคัดให้เลขวิ่งเลขแล่นมี3กับ5นะคะ จัดคู่ให้10ชุด10หางคือเก่าน้ำชม มี37 36 34 35 56 54 59 51 58 แล้วก็57นะคะ เน้นให้5ชุด5หางน้ำชม คือ37 34 51 58 แล้วก็57เน้นๆนะคะ นี่คือตัวเน้นชุด2ตัวนะคะ ชุด3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือเก่าคือ8 3 5 2 8 5 แล้วก็2 5 1น้ำชม นี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงหวยรายวันงวด วันเสาร์ที่ 13 เมษายนน้ำชม ผู้ใดมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอ ไว้พิจารณาได้เลยน้ำชม แล้วก็ในคลิปนี้จะมีสูตรเซียนวาปีปทุมนะคะ จะไม่ให้เบิงสูตรของพ่อเฮาเมื่อวานนี้น้ำชมบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วนะคะเมื่อวานนี้เลขของพ่อเฮาน้ำชมฮานอยกะแตกรัวๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ลาวพัฒนาพ่อเฮากะมาเต็มๆนะคะเมื่อวานนี้ นี่คือเลขเมื่อวานนี้ของพ่อเฮาน้ำชม ฮานอย เข้าตัวเน้นจังๆคือเก่าน้ำชม เข้า VIP 51ตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะ เข้า หน่อยแน่หลายแน่ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะสำหรับชุด เลขจับคู่น้ำชม ปังคือเก่าเนาะค่ะลาวพัฒนากะมาตัวเน้นจังๆเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนวาปีปทุมน้ำชมเมื่อคืนนี้นะคะผู้ใดได้โชคได้มันไปแล้ว หรือบอท่านใดมื้อนี้รุ่นแนวทางกับพอเฮาต่อน้ำชมมื้อนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนจองเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มักชอบก็จังจัดน้ำชม ไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของพ่อเฮานะคะ ว่ามื้อนี้พ่อเฮาจะ confirm เป็นตัวใดแนวใด ไปติดตาม รับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็ดีไหมล่ะ
หวัดดีวันสงกรานต์นะคะ คุณพ่อ
เออ
ได้ไปเที่ยวไสบ่ละพ่อหรือลูกหลานมาหา
บ่แม่ล่ะบ่ได้ไปเที่ยวไสเด้หมู่ลูกหมู่หลานมาก็พากัน อยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะพบพ่อร่วมญาติเนาะพ่อเนาะหนูก็บ่ได้ไปไสคือกันนะคะ
เออ
ไปกะฮ้อนเนาะพ่อเนาะเอา มื้อนี้นะคะ
ฮ้อน
ตอนรับวันสงกรานต์กะจะตามแนวทางให้แฟนช่องได้พิจารณาเนาะพ่อเพื่อได้โชคได้มันมีเงินกินเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะพ่อแนวทางของฮานอยงวดวันที่13นะคะ
อัน เล่ามื้ออื่นนี่บ่มีเด้อ
ค่ะ เดี๋ยว
เล่าไปออกวันที่19พุ่น
ค่ะ เพิ่นก็หยุดสงกรานต์คือกันเนาะพ่อเนาะลาวเนาะ
เออเพิ่นหยุดสงกรานต์อยู่3 มื้อ
ค่ะ
อันหมู่เขาโทรมาบอกแล้ว
ที่ ค่ะ นั่นแหละเดี๋ยว
ใครอยู่ดอก ได้ใส่เที่ยวสงกรานต์อยู่เนาะลูกเนาะ94
<laughs> โอ้มาจังๆเนาะพ่อพ่อได้แก่เนาะลาวพัฒนาเนาะ
เออมาโตเน้นไปแม่พอเห็นดีใจนำได้เงินเที่ยว
เข้าตัวเนียนพร้อม ค่ะ แม่นแม่นแม่นความเจ้าพ่อ
สงกรานต์
<laughs> ฮานอยเฮากับพ่อได้แก่เนาะพ่อเนาะฮานอยก็ได้เข้าตัวเน้น
แม่นก็พอได้แก้รูปจนพอแห้งมากใครโยนมาเข้าโตนี่น่ะอยู่อีกอยู่หาหนึ่งอีกอยู่ก็ยังโอ้
แม่น เข้าตัวเน้นเทิงฮานอยเทิงลาวเนาะพ่ออ้าวเข้าน้อยเข้าหลายกับปัง
เออก็พอได้
คือเก่า
FC ก็พอได้แก้อยู่ดอก ใส่สงกรานต์
<laughs> ค่ะ เพราะว่ามี FC แฟนช่องเฮาเนาะชมทาว่าห่างหายไปมื้อสองมื้อนี้ถามหาโลดเนาะค่ะ มีคนโทรมาเอาเบอร์โทรของพ่ออยู่เด้พ่อเพิ่นโทรไปหาบ่ล่ะโทรไปเล่นนำบ่
บ่นี่ล่ะลูก
บ่หนูลงให้เทิงในช่อง YouTube นำถ้าผู้ใดอยาก โทรไปเล่นนำพ่อเฮาเนาะค่ะถ้ามื้อใดที่เฮายากเวียกเนาะพ่อ
เออเขาไอ้มีเท่าพอไอ้มีเท่า98พารวยโทรมาเมื่อเช้านี่มาถามพอว่า อัน มีคนเอาเลขกันอาจารย์ไปปล่อยส่องใดหนออันเขียนใส่สมุดนักเรียนได้ว่าซั่น จักแล้วอันผมก็บ่ฮู้กันเรื่องหัวหน้าผมก็ปล่อยให้แต่หัวหน้ากับ
ก็ บ่
ไอ้แพ้วพารวยเท่านั้นเด้ซั่นดอก
แพร่พารวยนี่ล่ะมีแต่แพรพารวยนี่ล่ะค่ะเขียนใส่สมุดนี่นะ
เออ
ก็บอกดีเราบอกเพิ่นโลดว่าลงเลขรายวันนี่ลงคู่มือคือช่อง YouTube แพรพารวย
พ่อก็บอกบ่มีผู้ใดดอกอัน
ค่ะ เออ ค่ะ
หัวหน้าแต่ดอกมีแต่อัน
<laughs>
ผมให้ทุกมื้อก็กับหัวหน้าก็มีแต่แพ้วพารวยกับหัวหน้านี่ล่ะ
ค่ะ
ว่าผู้ชายเด้ล่ะ
บ่
แกว่าผู้ชายเด้บ่ผู้หญิงเด้
บ่ อันนั้นเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะพ่อแต่ว่า
อันนั้นพ่อก็บ่ฮู้เด้อก็ว่า พ่อก็ว่าจังซั่นก็สร้างเข้าไปลงเอาไปรถซั่นดอก
เฮาแบ่งปันแนวทางเนาะพ่อแต่ว่าช่องแท้เนาะค่ะอันเฮาบ่ได้ก๊อปปี้บ่หยังก็คือช่องแพรพารวยเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้ตั้งใจ
อันนั้นเขาสิก๊อปปี้เอาบ่ซั่นดอกคันของแท้ก็คือนำหัวหน้ากับแพรพารวยเท่านั้นล่ะซั่นดอกของแท้ที่เอาให้ซั่นดอก
<laughs> ค่ะ เพราะว่าเฮาลงให้พิจารณากันคู่มือเนาะพ่ออยากให้แฟนช่องได้โชคได้หมานเนาะค่ะเอา
แม่น
งวดนี้ ตามแนวทางกับพ่อเฮาเนาะค่ะเดี๋ยวจะได้ตั้งฉายาว่าพ่อใจดีเมืองว่าปีเลยได้บาทที่นี่ <laughs> เอา อันมื้อนี้เลขวิ่งเลขแลนเนาะพ่อได้ตัวใดแหน่ห้าน้อยเฮามื้อวัน
มื้อนี้วิ่ง 1กับ2นั่นล่ะ
13 วันนี้เลขวิ่งเลขแลนได้1กับ2นะคะ บาทที่นี่
นี่จับคู่ก็มี01
จับคู่
03
จับคู่มี01 03ค่ะพ่อ
12 20
12 20ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็63 61
63แล้วก็61ค่ะพ่อ
แล้วก็64
แล้วก็มี64ค่ะ
4014
40แล้วก็14ค่ะพ่อ
แล้วก็15 24 25
15
นี่ล่ะมาหยัง
24แล้วก็ 25ค่ะ
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ เล่นกันลูกกันหลานบ่พ่อ <laughs> โอเคมื้อนี้มีหลักร้อยบ่พ่อ
หลักร้อยมีไอ้6กับ3นั่นล่ะ3กับ6 6กับ3มาละ
หลักร้อยมี6กับ3เนาะค่ะอ้าวที่นี่ก็เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันคือเก่าน้ำชมเดี๋ยว ค่อยเน้นให้แฟนช่องนะคะ งวดนี้นะคะมาตั้งไกลๆต้นกล้วยได้มื้อนี้ เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮามื้อนี้มี01 03 12 20 63 61 64 40 14 15 24แล้วก็25ถูกต้องนะพ่อ โอเคทีนี้
01ก็มีอะไรแม่นบ่
แมนค่ะพ่อที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเนี่ยค่ะพ่อ
ครบพอดี บัดนี้ ตัวเน้นมันน่าล่ะบัดนี้
ค่ะ
ตัวเน้นมี03 12
เน้น 03 12ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็63 61
63แล้วก็61ค่ะพ่อ
แล้วก็40
แล้วก็40ค่ะ
แล้วก็15
แล้วก็15ค่ะพ่อ
นั่นละ6ตัวนะลูก
ชุดเต็มเนาะคุณผู้ชมพอเฮาคัดให้6ชุด6หางเน้นๆคือเก่านะคะ นี่คือชุดเต็มแล้วก็ตัวเน้นกับพอเฮานะคุณผู้ชมมื้อนี้พอเฮาเน้นให้มี03 12 63 61 40แล้วก็15ถูกต้องนะพ่อ อ้าวงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัยโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนนะพ่อเนาะขอบคุณพ่อหลายๆด้วยค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนช่องพ่อ
แม่น ลูกอ่ะ
ค่ะ
โชคดีมันมานมื้อแลงนี่
ค่ะขอบคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
บัดดีล่ะ